เท่าไหร่นะครับ
เมื่อก่อนร้านลุงใหญ่มีแบบนี้ไหมครับ
ไม่มีครับเมื่อก่อนไม่มีแบบนี้หรอกครับแต่ตอนนี้ก็คือเราจะมีสินค้าให้ลูกค้าได้เยอะมากเลยพวกนี้
เคยที่จะเอามาขายไหมครับ
เคยคิดแต่ไม่มีทุนที่จะทำครับก็ตอนนี้ก็เราก็ทำได้เฉพาะเท่านี้
มันลงทุนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่ใหญ่
ใช่มันต้องลงทุนเยอะครับถ้าจะมีสินค้าขนาดนี้ก็ต้องใช้ทุนเยอะมากนะ
ทั้งเชลนี่คือเท่าไหร่พี่ใหญ่
ทั้งเชลฟ์
ถ้าเกิดลงทุนเองอ่ะ
ถ้าคิดเป็นของตัวเองถ้าลงทุนเองก็ไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณสัก4-5 หมื่นได้
กี่บาทนะพี่ใหญ่
4-5 หมื่นขึ้นนะครับเฉพาะเชลฟ์
นั่นคือทุนนะ
ใช่นะ
กี่วันคืนทุนพี่ใหญ่
ก็นานครับถ้าเราขายเองครับแต่ตอนนี้ก็คือแค่ขายเบาๆมันก็โอเคอยู่ครับ
มันต้องซื้อเยอะไหมถึงจะได้ราคา
ซื้อเยอะเยอะถ้าเราไปคือตอนนี้เราไปซื้อในตัวจังหวัดถ้าซื้อเยอะไหมถึงจะได้ราคาถูกก็ ซื้อ เท่าไหร่ก็ราคาจะเหมือนเดิมครับไม่เราจะไม่ได้มีส่วนลดจากเขาเลยก็คือเราแค่รับของมาแล้วก็เอาสินค้ามาขายให้เขา
ถูกดีอะนะ อันไหนถูกบ้างพี่ใหญ่เลยเนี่ย
อันไหนถูกบ้าง
พี่ใหญ่รู้สึกว่าโอ้โหนี่ร้านนี้ถูกดีถูกมากเลย
อ๋อจะมีพวก
ในชั้นนี้มีไหม
ในชั้นนี้ก็จะมีครับมีเยอะเลยอย่างเนี่ย มากนะครับเนี่ย พวกเนี้ยลดเยอะนะครับเกือบร้อยนะครับสินค้าดูจาก
ดู กี่บาทนะพี่ใหญ่
ก็ปกติก็จะราคาเยอะกว่านี้มากเลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ลดราคาและขอบพวกนี้ก็จะราคา ก็ คือสัปดาห์
ดูยังไงว่าลดราคาพี่ใหญ่
ดูยังไงว่าลดราคาสังเกตสินค้าป้ายเหลืองครับตัวนี้ นะครับสินค้าป้ายเหลืองตัวนี้คือสินค้าที่ลดราคาสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ
แล้วพี่ใหญ่ต้องเปลี่ยนป้ายทุกอาทิตย์ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับก็คือถ้ามันมีสินค้าที่มันลดราคาลูกค้าเราจะได้สินค้าราคาถูกเราก็จะได้ขายสินค้าเยอะขึ้นนะครับก็คือสินค้าพวกนี้นะครับ
วันที่พี่ใหญ่เห็นสินค้าเต็มเชลฟ์ต่อหน้าพี่ใหญ่
ไม่เคยเจอ ของแบบนี้ไม่คิดว่าตัวเราจะมีของแบบนี้มานะครับ
เปิดมา7 ปีเคยเจอแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ ที่จะฝุ่นครับเมื่อก่อนมีแต่ฝุ่นก็สินค้าพวกนี้ก็ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ รับหมดแล้วได้ นะครับ
เราสบายใจ
ใช่
แล้วพวกเครื่องครัวอะไรพวกเนี้ยครับฝั่งเนี้ยครับ
เครื่องครัวฝั่งนี้
สมัยก่อนมีขายไหม
สมัยก่อนไม่มีครับ แต่พวกนี้ก็คือมันจะมีเป็นบาง ก็เราก็ยังได้ขายอยู่เรื่อยๆก็คือของพวกนี้
คิดคาดคิดไหมว่ามันจะมีของแบบเนี้ยหม้อ
ไม่คิดครับเมื่อก่อนเราคิดว่าจะมีแต่เฉพาะของที่เป็นพวก สินค้าเบ็ดเตล็ดพวกนี้ไม่คิดว่าพวกนี้จะ
ลูกค้าแบบสนใจอะไรยังไงบ้างมากน้อย
ก็สนใจก็คือเยอะเลยครับที่สนใจก็คือขายไปเรื่อยๆก็อย่างหม้อหุงข้าวอย่างเงี้ยก็ เราได้ขายเยอะพัดลมพวกนี้ก็ขายเยอะครับ เราไม่คิดว่าพวกนี้มันจะอยู่แต่ในห้างในร้านใหญ่ๆใช่ไหมแต่พอมาเเจอกับตัวของเราก็คือเราได้เป็นตัวแทนขายพวกนี้โอเคมันก็ดีครับมันคือมันเป็นรายได้
อันนี้ถ้าเกิดเราต้องซื้อเองจะคิดว่าจะมาขายไหม
ไม่ครับต้นทุนเยอะมากเราไม่สามารถซื้อของพวกนี้มาตั้งแล้วทีนี้ก็กว่าจะขายออกได้ก็ต้องใช้เวลาประมาณนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของพวกนี้คือเราสามารถมาตั้งโชว์ได้ก็คือลูกค้ามาก็ ได้ แล้วก็
300,000เนี่ยทำเองได้แค่ไหนพี่ใหญ่
300,000ทำเองได้แค่ไหนไม่ครึ่งมั้ง
พี่ใหญ่
ลุงใหญ่ว่าไม่น่าจะครึ่งของมันไม่ครึ่งหรอกเพราะว่ามูลค่าของอยู่ในร้านตอนนี้ก็น่าจะประมาณเป็นล้านแล้ว
พวกอุปกรณ์ช่าง
พวกอุปกรณ์ช่างนะ พวกอุปกรณ์ช่างเราได้ขายเรื่อยๆอยู่นะครับพวกนี้ เพราะว่า สินค้าพวกนี้ก็คือจะมี ที่เขาเคยซื้อเขาก็ยังจำได้อยู่ว่าสินค้าพวกนี้คือที่ร้านเรามันก็มี นะครับก็เราก็ยังได้ขายอยู่ อย่าง มีหลายๆอย่างนะครับที่ตอนนี้
อะไร
อันนี้เหรอไขควงก็เรียกครับซากุไรก็เรียก แถวบ้านเรา ตอนนี้ก็ยังมีนะครับก็สินค้าพวกนี้ก็ยังได้ขายอยู่ครับ
ตู้แช่มันมีเยอะขึ้นไหมพี่ใหญ่
ตู้แช่มีอยู่2ตู้ใหญ่แล้วก็จะมีตู้ไอติมกับตู้เนื้อ พวกอาหารสดนะครับ
หมูกระทะใช่ไหม
หมูกระทะใช่
เมื่อก่อนพี่ใหญ่มีตู้แช่ปะ
เมื่อก่อนมีครับแต่เป็นตู้เล็ก2ประตู
แล้วพอมีตู้แช่มันขายดีขึ้นไหม
ขายดีครับขายดีมากเลยเพราะว่าสินค้าคือเราสามารถแช่ พวกเครื่องดื่มได้เยอะขึ้น
อยากดูของในหมูกระทะเพราะไอ้ในตู้แช่ก็มันมีอะไรบ้างที่มันแบบว่าเฮ้ย ร้านอื่นโชห่วยอื่นไม่น่าจะมีแน่ๆ
ครับ
อยากให้ลุงพาไปดูแบบ
ได้ไปอยู่ฝั่งนี้ครับ
มันไม่เปลืองไฟขึ้นเหรอ
ไม่รู้สึกครับขอให้ยอดขายได้เยอะครับไม่เป็นไรขยายได้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็น พวกปลาดอลลี่อะไรพวกนี้ก็มีนะครับคือปกติแล้วร้านโชห่วยทั่วไปของพวกนี้จะไม่มีนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น หมูกระทะนะครับ ก็สินค้าพวกนี้ส่วนมากจะเป็นของที่เป็น ห้างใช่ไหมแต่ตอนนี้ของเรามันมีนะครับ
เผื่อไว้
อย่างร้านสุบีของเราก็ตอนนี้มีแล้ว
เดี๋ยวเขามีสลับ
นะครับสินค้าพวกนี้ก็คือขายได้นะครับ
เลย
อย่างนี้นะครับเราก็ยังขายได้อยู่ นะครับเป็นสินค้าซึ่ง แต่ว่าเราก็ยังมีลูกค้าซื้ออยู่เป็นประจำพวกนี้จะเป็นหมูกระทะนะครับที่หมักแล้ว ตาด้วย
อืม
น้องเพลงชอบมากครับคนที่เรา กินกันอยู่เรื่อยนะครับ
วันนี้กินไหมฮะ
วันนี้เหรอวันนี้จะกลับกันไหม
ล้อเล่น
แต่จะยิงกล่าวว่าจะอยู่ถึง4 ทุ่มใช่ไหมถ้าจะอยู่ก็โอเคเราจะ
พี่ใหญ่ถ้าเกิดเราทำร้านเองเราอยากจะมีตู้วันนี้ไหม
จริงๆว่าอยากจะมีตู้นี้ไหมก็ อยากจะมีนะเพราะว่า ของพวกนี้ก็คือมันหาได้ยากแต่ว่าเรา ก็คือเราก็อยากเอามาขาย
เป็นมิติใหม่ของโชห่วยไหม
ใช่เป็นมิติใหม่เลยก็คือ ปกติแล้วถ้าเป็นร้านโชห่วยธรรมดาของเราจะไม่มีแบบนี้ นะครับ ก็เราก็ ถ้ามีพวกนี้เข้ามามันก็โอเคขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ
แล้วตู้แช่ครับพี่
ก็ เย็นทุกวันครับถ้าไม่เย็นก็โอเคไม่ใช่ไอติมแล้ว พวกนี้ก็จะเป็น เครื่องดื่มเยอะๆนะครับก็มีให้เลือกทุกอย่างเลย
จุใจไหมพี่ใหญ่
ถูกใจครับไม่ได้มีเฉพาะของที่เป็นของแบรนด์ของ
เข้าไปไหน
อาทีดีนะครับก็จะมีสินค้าทุกอย่างให้ได้เลือก
เมื่อก่อน เมื่อก่อนพี่ใหญ่มีสินค้าเยอะในตู้แช่
ไม่มีเยอะครับก็จะมีอยู่ไม่ขึ้นครับสองประตูจะแค่ได้สักเท่าไหร่ ก็เมื่อก่อนก็มาซื้อเบียร์ทีเขาก็มาซื้อเบียร์ไปหรือว่ามาซื้อเครื่องดื่มอะไรไปเขาก็บอกว่าทำไมไม่เย็น เรามันมีตู้แค่นี้เราก็ใส่ได้ไม่เยอะแต่ตรงนี้ก็คือใส่ได้เยอะที่ลูกค้ามาก็คือไม่ผิดหวังครับ ลูกค้ามา
ตู้แช่ทั้งหมดนะครับถ้ามันตกต่อวันที่พี่ใหญ่พอเดาได้มันขายได้เท่าไหร่พวกเครื่องดื่ม
ไม่แน่ใจนะตอนนี้แต่ว่ายอดขายของเครื่องดื่มเราก็โอเคอยู่นะดีอยู่ อันนี้ได้เสียตังค์ไหมไม่ได้เสียตังค์สักบาทครับเพราะว่าของเราก็ของเราเองที่เป็นของเราเองนะครับก็จะมีแต่ร้านพัดลมหลอดไฟ พวกนี้แค่นี้ที่เหลือก็เป็นของถูกดีนะครับที่มาลงให้ เราแค่ ทำร้านไว้รอกับสินค้าของถูกดีแค่นั้นก็พอแล้วครับ
มีความสุขไหมครับ
ที่ความสุขครับ
ดูพี่ใหญ่มีความสุขทุกวันเลย
ใช่มีความสุขทุกวันทำ YouTube ได้ทุกวัน <laughs> ก็ได้แต่ว่า
มีเวลาว่างทำได้เหรอพี่
มีเวลาว่างครับอยากจะทำ YouTube แต่ว่าก็กลัวว่า แฟนคลับจะเบื่อตรงที่ว่ามันจะเป็นคอนเทนต์เก่าๆเราก็
ตัดต่อเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็อาจจะเห็นเป็น เรื่องเดิมๆอยู่เราก็เลย ลงสัปดาห์นึงก็ประมาณครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเองครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับพวกเครื่องปรุงพวกขน
อันนี้คือที่ว่าคือหมดแล้วใช่ไหมครับ
มนะครับ ที่ว่างนี้ก็คือหมดแล้วครับก็สินค้ามาวันนี้เรายัง วันนี้เป็นวันที่สินค้ามาด้วยเราก็ยังเอาสินค้าใส่เชลฟ์ยังไม่หมดครับเพราะว่าตอนนี้เราตื่นเต้นกับการที่เราได้รับของครับ
อืม ตื่นเต้นแค่ไหนครับ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยได้รางวัลอะไรแบบนี้เลย
ดี
จับฉลากไป จับฉลากสอยดาวยังได้ปากกาแค่อันเดียวเอง แต่นี้มาทำร้านถูกดีได้ทองตั้งมูลค่า 10,000 บาท
ง่ายไหมครับพี่ใหญ่
อะไรนะ
ง่ายไหม
ง่ายครับ
โครงการ partner ชวนเพื่อนโชห่วยเนี่ย
ง่ายครับลุงใหญ่ชวนเยอะแล้วตอนนี้
มันง่ายเพราะอะไรพี่ใหญ่
มันง่ายเพราะว่าทุกคนคือ พอเราชวนไปนะครับเขาสนใจเขาเห็นว่าตัวเราน่ะมี รายได้ที่เพิ่มขึ้น